สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องพื้นฐานทางเคมีนะคะ เป็นคำถามที่น้องๆมักถามเวลาเรียนแลบเคมี หรือแลบวิทยาศาสตร์ที่ต้องวัดค่าต่างๆค่ะ น้องๆมักจะมีคำถามว่า เราต้องวัดให้ละเอียดแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเชื่อถือได้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเครื่องมือไหนอ่านค่าเท่าไหร่ มีทศนิยมกี่ตำแหน่ง พี่รู้เลยว่าหลายคนแอบงง เพราะจริงๆ เวลาเราอ่านค่าที่ได้จากการวัดแล้ว มันมีความหมายมากกว่าแค่การอ่านตัวเลขที่ได้จากเครื่องมือวัดค่ะ เพราะมันคือการที่เรากำลังกำหนดค่าที่วัดได้ ให้น่าเชื่อถือที่สุดตามเครื่องมือที่มีค่ะ หลักการสำคัญคือสิ่งที่กำหนดความน่าเชื่อถือของค่าที่เราวัด ไม่ใช่แค่จำนวนทศนิยมนะคะ แต่คือ สาม ส่วนได้แก่ เลขนัยสำคัญหรือ significant number ความแม่นยำหรือ precision และความถูกต้องหรือ accuracy โดยมีหลักสำคัญอยู่ สาม ข้อค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เลขนัยสำคัญจำนวนเลขนัยสำคัญที่ได้ขึ้นกับชนิดอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้วัด พี่อยากให้น้องจำไว้เลยว่า เลขที่เราบันทึกค่าลงไปแต่ละตัว ไม่ได้เขียนไปงั้นๆตามใจ แต่เราเขียนเพื่อบอกว่า เรามั่นใจในค่าที่อ่านนี้มากแค่ไหน ตัวเลขก่อนหน้าคือตัวเลขที่แน่นอน ส่วนตัวเลขสุดท้ายคือเลขที่พี่ขอเรียกว่า เลขที่เราประมาณแบบมืออาชีพนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่น ถ้าน้องชั่งสารและรายงานผลว่า สี่จุดศูนย์ กรัม แสดงว่าน้องมั่นใจแค่ทศนิยมแรก ค่านี้มีเลขนัยสำคัญ สอง ตัว บ่งบอกว่ามีความไม่แน่นอนในตำแหน่งทศนิยมแรก ความหมายของค่าที่น้องเสนอ จึงเป็นค่าที่อาจอยู่ระหว่าง สามจุดเก้า ถึง สี่จุดหนึ่ง กรัมค่ะ แต่ถ้าน้องใช้ตาชั่งเครื่องอื่น แล้วอ่านค่าเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัม แสดงว่าน้องมั่นใจถึงทศนิยมที่ สอง ซึ่งค่านี้มีเลขนัยสำคัญ สาม ตัว บ่งบอกว่ามีความไม่แน่นอนในตำแหน่งทศนิยมที่ สอง ความหมายของค่าที่น้องเสนอ จึงเป็นค่าอาจอยู่ระหว่าง สามจุดเก้าเก้า ถึง สี่จุดศูนย์หนึ่ง กรัมนั่นเองค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเวลาเราบันทึกค่า สี่จุดศูนย์ กรัม และ สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัม สองตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ถึงจะต่างแค่ศูนย์ตัวเดียวก็ตาม เพราะมันสะท้อนความละเอียดของเครื่องมือที่ใช้วัดโดยตรงค่ะ ดังนั้นเวลาเราบันทึกค่า จะใส่ศูนย์ไปเฉยๆตามใจฉันไม่ได้นะคะ ต้องมีเครื่องมือที่อ่านได้ละเอียดจริง ถึงจะสามารถเขียนลงไปได้ค่ะ มาถึงหลักข้อที่ สอง วิธีอ่านค่าที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ดู แต่ต้องอ่านบวกประมาณ ในแลบเวลาน้องหยิบเทอร์โมมิเตอร์ขึ้นมา น้องจะเห็นตัวเลขแน่นอนก่อน แล้วค่อยเติมเลขที่เราต้องประมาณ ตัวอย่างง่ายๆเลย เช่น ถ้าระดับของเหลวอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และ สามสิบ องศาเซลเซียส น้องก็ประเมินว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้ แล้วแต่ความสามารถในการกะประมาณของแต่ละคน ดังนั้นเลข เจ็ด คือเลขประมาณ เพราะน้องไม่มีสเกลในอ่านเป็น เจ็ด เป๊ะๆ ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะคือหลักสำคัญค่ะ การวัดต้องมีเลขประมาณหนึ่งหลักเสมอ อย่ากลัวตัวเลขสุดท้าย เพราะนักวิทย์ทุกคนก็ต้องประมาณค่ะ และข้อที่ สาม แบบไหนเรียกความแม่นยำ แบบไหนเรียกความถูกต้อง สองสิ่งที่น้องต้องแยกให้ชัด เพราะหลายคนมักสับสนว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน ถ้าน้องวัดซ้ำแล้วได้ค่าใกล้เคียงกันทุกครั้ง แบบนี้เรียกว่าแม่นยำ precision ค่ะ แต่มันอาจไม่ถูกต้อง accuracy ก็ได้ ถ้าเครื่องมืออาจถูกตั้งค่าไว้ผิด นึกถึงเคสแม่ค้าโกงตาชั่งแบบนี้เลยค่ะ เช่น ถ้าตาชั่งละเอียดมาก แต่ปรับเทียบผิดไป ศูนย์จุดสอง กรัมทุกครั้ง ค่าที่ได้ก็จะเพี้ยนอย่างสม่ำเสมอ เท่ากันคือ ศูนย์จุดสอง กรัม แม่นยำค่ะ แต่ไม่ถูกต้องเลย เห็นภาพชัดไหมคะ ค่าที่ละเอียดมากไม่ได้หมายความว่าถูกต้องนั่นเองค่ะ โดยสรุป ข้อมูลที่ได้จากการวัดจะต้องวัดละเอียดเท่าไหร่ คำตอบก็คือ วัดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เครื่องมือน้องรองรับได้ และรายงานเลขนัยสำคัญให้ถูกต้อง แล้วข้อมูลน่าเชื่อถือได้แค่ไหน น้องต้องมั่นใจว่าเครื่องมือถูกต้อง หรือเครื่องมือนั้นต้องผ่านการคาลิเบรตหรือเทียบมาตรฐานเครื่องมือค่ะ เพราะค่าที่ดีเท่ากับละเอียดบวกถูกต้อง พร้อมกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ค่าที่วัดมาก็ไม่น่าใช่ข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ยอมรับค่ะ มีคนพยักหน้าเข้าใจแล้ว โอเค เยี่ยมมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ